To you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. ขอให้รวยให้สวย
ขอให้มีความสุขนะคะ
แข็งแรงรวยรวยเฮงเฮงปังปังมะนาว
ขอให้มีความสุขนะคะในวันเกิดนะคะ
ขอบคุณทุกอย่างค่ะ Happy birthday
ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมา
for the good time.
ให้รวยๆนะคะ
สุขภาพแข็งแรง
สุขภาพแข็งแรง มีชีวิตที่สดใส
ขอให้มีความสุข ยืนลูก
ขอให้ Happy birthday
ยืนลูกยืนลูกตัวเองได้เจริญ มะนาวลุกขึ้นยืนเราจะได้เจริญเราอย่านั่ง
เป่าเค้กด้วยค่ะ
ถ้าเราจะรวยเอง
เป่าเค้กด้วยค่ะ
อันวันทูที่กูด
ใจเจ็บ
รวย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 
ตัดเค้กเลยไม่ตัดแบ่งกันเลย ไอ้มีดมา
นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ
เดี๋ยวถ่ายตอนตัดเค้กให้นะ
ไม่มีไม่ต้องให้แม่ถ่ายรูปค่ะ
เก็บไว้ในมือนะ วางไว้นี่นะ เขียนไว้ในตัวยาวไว้ถูกมาใส่
ถ่ายไปเรื่อยๆลูกถ่ายไป
ไม่ให้มะนาวตัด
เอามะนาวตัดมะนาวตัดเข้ามาลูกเข้ามา เอาหม้อนี่หลบมาเลยหลบมาเลย
อาจารย์มาให้น้องมะนาว
ไปเลยหม้อนี้ไปเลย
แม่อย่าแต้มหนูนะให้หนูได้ อย่าพึ่งอย่าพึ่งเดี๋ยวก็ทำงาน พอแล้วก็ทำงานก็ทำงาน
ทำงาน
เขาทำงานอย่าทำงานเนาะแต้มตัวเองก็ได้
มันบอกว่าอะไรหรือเปล่ามือก็ทำอยู่มันแต้มมึงกล้าว่ากูเหรอมันเรา
ไม่
ตัดตัดเร็ว น้อง
เนี่ย ไม่เหมือนกันไอ้นี่
รวยรวยยังไง
ขอบคุณนะแม่ ลูกนะรวยๆหวังนะ
มันจะแบบนี้ เดินไปยัง
ไม่ยากเกลียด เกลียดหน้า
เอากินไหมเนี่ยไม่กินนะอะไร เนี่ย
งานเลี้ยงยังไม่เลิก โอ้ขอบคุณค่ะรวยๆนะคะเฮงๆสมหวัง ไม่เป็นไรหรอกแม่
ให้พนักงานให้พนักงานด้วย
ให้ดิให้กิน
เพราะว่าพวกเรากินกันหมดแล้วให้พนักงานกินด้วย
ရပြီ တင်နော် ရပြီလားရပြီလားရ
รวยๆปังๆนะ
ให้พนักงาน ไอเรามันกินเมื่อไหร่ก็ได้ เงินเรามี
ขอบคุณค่ะ ไม่ถ้าเราไม่พอเราก็ตัด
ပကံလောက်
อันนี้ของน้องมะนาวช่อดอกกุหลาบ
สวยๆนะลูก
วาง
เจ้ามือตัดแบบ เมาหน่อยนะคะ
เดี๋ยวอร่อยด้วยนะ มะนาวของอะไรอร่อย
อ่ะแม่
ไม่กินค่ะให้พนักงานดีกว่ามะนาวให้พนักงาน
โอเค
ให้พนักงานดีกว่า
ไม่มันเหลือก็ให้พนักงานไปเลย
ยกไปเลย ถ้าเหลือยกไปเขาไปเลยตัวเองให้เขาไปตัด
ไม่เราเอาไปกินให้เขาไปชิ้นเดียวเดี๋ยวเขาไปแบ่ง เดี๋ยวพี่ออยเอาไป
ใช่
แม่
ให้พี่ส้มด้วย
เจ๊ เจ๊เอาไหม
ให้พนักงานดีกว่าออกไปชื่ออะไรวะ
ให้ก้อนเล็กเข้าไปเนี่ยก้อนเล็กกันเนี่ย
แล้วก็ยกให้เขาไปเลย
ก้อนเล็กเข้าไปเลย
ไม่เอาก้อนเล็กมาให้หนูหน่อยชิ้นนึง
ก็เล็กให้เขากินก่อนเจ้านาย
อันนี้ให้ใครมะนาวอันนี้ให้ใคร
ให้แม่ไง
แม่ไหน
ให้คุณแม่นะ ไม่หนูจะกินเค้กเจด้วยนะ
พี่กินไม่ได้หรอ
แม่นางปะเนี่ย
มึงตลอดงานเลย เดี๋ยวเดี๋ยว สาสางที่หลัง งานเลย
ก็เล่นไปกับเขา อันนี้ให้ กินก่อนนะนี่นะเค้กเจให้หนูนะ นี่ อร่อยมาก
ไม่ถามจะเป็น
เค้กอร่อยมากเลย Happy New Year
ใจไม่กิน
ไม่อันนี้นี่
พี่สู้เพราะพี่ไม่ได้อะไรหรอกตัวพี่อ่ะ
พี่ให้กำลังใจ
พี่อ่ะไม่ได้มีอะไรแต่ พี่มีความสุขเพราะพี่ได้หาเงินเลี้ยงครอบครัว ตัวพี่อ่ะมันพอแล้ว
มะนาว